เศร้าเลี้ยงบ่หรือจังได
ก็บ่ว่าเช่าเลี้ยงบัดมีอยู่ห่างๆนั่นแหละ
อืม
ซื้อเลี้ยงก็เลย
แต่ว่าผู้สิเลี้ยงมันซื้อช่วงนี้ไปเลี้ยงได้หลายเด้เนาะ
แม่นแม่น
มันถูกไหม
แม่นคันซื้อสิเลี้ยงซื้อยามนี้โอ้ยเงินแสนหนึงได้สามสี่คมพุ่น
มัน ซื้อยามนี่ซื้อไปเลี้ยง เนาะแต่กี้ได้เงินแสนได้โคมเดียว
คมเดียวแล้วคมกว่า
ผู้มือนี่แสนหนึงได้ตั้งสี่หาโคมพุ่น
สายขุนสายเลี้ยงสายขุน
สายขุนเนาะ สายเลี้ยงในแม่แม่สาวด้วยเนาะ
แม่สาวครับ
สมไปนี่
บอครับหัวแขวซี
เจ้าซีพี่น้องแต่ว่าเป็นเล่สายขุน
เป็นเล่สายขุน
อืมสูงเท่าไหร่ร้อยสามสิบห้า
สูงร้อยสามสิบห้าบวกครับ
เนาะเป็นตะเลี่ยงอยู่เด้เนาะ
จะเรียก
เท่าใดล่ะราคามัน
ราคาเปิดแปดสามสามแปดห้าร้อยครับ
นี่พี่น้องราคาเศร้าแปดห้าร้อย
มหอดสามหมื่นดอก
ยังบ่หอดสามหมื่น
ของสีแดงของถือครับ
ราคานี่ยังขีต่อได้อีกอยู่
น้อยน้อยหนึ่งครับ
มาจากตัวแล้วมื้อนี่
มาสองครับ
โอ้อันนั้นเท่าไหร่ตัวนั้น
ตัวนั้นเปิดเช่าหาครับ
เป็นงัวเนื้อหรืองัวเลี้ยงตัวนี้
เล่เล่มันครับตัวนั้น
โอ้เป็นเล่มันเลี้ยงคือกันเนาะนี่พี่น้องเป็นเล่มันเศร้าเท่าไหร่ก่อนนี่
คุณก็ได้ เช่าหาครับ
โอ้เพิ่นว่าเศร้าหาว่าซั่นมันบ่อยากเลี้ยงกับขากินเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
เบอร์ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
สองสองแปดเก้าครับ
สองสองแปดเก้าเนาะของ
อ่า พอเสแดงของถือพอเจริญครับ
เสแดงพรเจริญเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง
แม่เนี่ย
มันจะตาเขากล้องไหม
เศร้าเอ็ดบ่ติ
แม่นโอ้ยปวดแล้ว
ห้องว่างบ่
ให้เจ้าไปเกาหลีอ่นไปอิสราเอลเลยเขย่าเลยขายออกห้องว่างครับ
โอ้ห้องว่างเนาะเพิ่นว่าเศร้าเอ็ดพี่น้อง
แข้งขาประกันให้ครับ
ประกัน
กันให้กันให้
ตำหนิตำหนิพี่น้องราคาต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
หนึ่งสามสามหก
หนึ่งสามสามหกเนาะห่างต้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมสวัสดีเด้อ
นี่เศร้าเอ็ดพี่น้อง
นี่ต่อรองกันได้อยู่ดอกถ้าบ่ไกลอีหลีกับบ่เกินค่า
เนาะเพิ่นว่ายัง ต่อได้ต่อได้อยู่
รถค่าเรือกับบ่ได้ยากดอก
เนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้องอืมตัวละสิบเอ็ดบ่หรือสองตัวสิบเอ็ด
ตัวละสิบเอ็ดโอ้ยสองตัวเทียบกับเดียวเดี๋ยวมันเป็น
โอ้ บ่ เอาคือคือคือเลี้ยงงัวเถอะ
เป็นเลี้ยงงอกขุน
โอ้เลี้ยงงัวขุนงัวเนื้อเขานี่เนาะ
อืมงอกขุน
อืมหลายสบายอยู่เพื่อน
บ่บ่หลายบ่ได้บ่เลี้ยงหลายดอกแต่ของอีพอน่ะเราเลี้ยงหลายอยู่
โอ้เอาเอาไปขายใส่เลี้ยงแล้วบ่นี่
เลี้ยงเป็น ยี่สิบสามสิบหกมาซื้อ
ขายตลาดคือเก่าบ่
เออหรือไม่ได้พอขามาซื้อ
โอ้เลี้ยงไว้แล้วพอขายมาซื้อน้ำเฮือนเฮา
เออมีมีพ่อค้าเขียงมาเอาตัวนั่นเองอีพ่อข่อยนั่นเราเออพวกเราเคยเลี้ยงเราเลี้ยงประจำของเราเป็นยี่สิบสามสิบคนละ
อืม บ่ มันบ่ โอ้ โอ้เฮาเฮาเฮาซื้อซื้อรุ่นนี้ไปเลี้ยง
ต้องว่าแม่ เออเสือง้อโค้งง้อโค้ง
เฮาเกียร์หยังมันเฮาเกียร์มัน
หัวอาหารโอ้บูไว้จะมาอีพอผมข่อยบ้อนไปไหนดอกเอออีพอข่อยมัน
โอ้ให้หัวอาหาร บ่อืม แต่ว่าก็พอได้ขายอยู่
เออ
เขาเลี้ยงไว้
เออผมก็ได้อยู่
โอ้นี่พี่น้องเพิ่นหาซื้องัวรุ่นนี่ไปเลี้ยง
เออนี่อีพอ
ไปขุนเนาะอืม
ถามแล้วนี่เรารายละเอียดดีโอ้ไปซื้ออยู่ไหนนี่
แต่ยักตัวละตา อืม
สี่สิบบาทเนี่ย
เออ
นี่
เพิ่นหาซื้องัวเถิกหน่อย
ไปร้านก็เจอข้างเขาจริงหมด
ไปขุนไว้ ขุนเท่าไดยักตัวละตางัว
ผลแต่ละสิบแต่ละเก้าผม
โอ้อยู่ไสบ้านเฮา
อยู่หอไร่
โอ้อยู่เฝ้าไร่
อืมน้ำพ่อนะ
อื
ไปเราทำงานเนี่ย
มาแล้วเขาก็ขายมีคนมารับค่าเพื่อนเลย
แม่นเขาก็มาซื้อข้าวฟาร์มเฮานี่ล่ะ
โอ้เขาเขาคุณใหญ่ไปเลยมันจะได้ขายบัน
คุณสี่เดือน
โอ้สี่เดือน
ไง ว่าจะครบสี่เดือนเขามาจับไปเลย
โอ้แต่ว่าตลาดนั้นมีพอได้ขายอยู่
ตลาด
มีประจำ
แมนมันก็มีลงขาเขาเจ้ามารับ
โอ้เขามีขาประจำเนาะ
แมนที่ขาประจำ
เนาะพี่น้อง เป็นว่าขุนสี่เดือนก็ได้ขายได้เพิ่นว่าซ้ำนี่พี่น้อง
อืม
ใส่หัวอาหารอย่างเดียวบ่
ใส่หัวอาหาร
อืม
เศษยาค้ำมันให้มันแล้ว
โอ้ใส่สียาฆ่าพยาธิบำรุงเนาะ
แมน
แล้วก็ขุนสี่เดือนผลค้างคอก
ถ้าปลูกใกล้กันแต่มันต้นกัน
อืมนี่พี่น้องเพิ่น
เราเพื่อนแล้วผูกอ่ะ
เออ
เพิ่นซื้อไปเลี้ยงว่าขนาดนี้พี่น้องให้ผู้ใดเอิ่ม
เพราะมันแกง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 เอาย่างกับไก่กันอยู่เนี่ย
ผู้ใดสนใจอยากซื้อไปเลี้ยงก็เลี้ยงได้คือเพิ่นพี่น้องฟาร์มเพิ่นบ่
แมน
อืมเฮาเฮามีฟาร์มเรียบร้อย
ฟาร์ม ผมกับบรรลัยฟาร์มซื้อมัน
บันละบันไลฟาร์ม
แมน
อืมงัวบันแล้วก็ส่งออกประเทศนอก
ส่งออกเวียด
โอ้ส่งไปเวียดเนาะ
เวียดนาม กำลัง
อืม
ครบแล้วที่ตัวแล้ว
อืมนี่พี่น้อง
แดนมาเบิ่งไว้หัน
งัวเถอะ
บักหกพันกว่ายังบ่
เพิ่นมาหาซื้องัวเถอะไปเลี้ยงเป็นบ่
บักหกพัน แมนตัวนี้จะได้สี่ร้อย
ส่วนมากเขาเขาขุนขนาดนี้บ่
เดี๋ยวนี้ประมาณสองร้อยโลเดี๋ยวนี้
โอ้ขุนให้ได้สี่ร้อยโล
คนได้สี่ร้อยกว่า
โอ้แบบเวลาเขาขายเขาขายเป็นตัวหรือขายเป็นโล
ขายเป็นโล ขายกิโลกิโลละแปดสิบสามบาท
โอ้ขายเขาก็สร้างบ่ทั้งฉี่ทั้งตัวบัดนี่
สั่งขึ้นได้น้ำหนักเท่าไหร่ว่าสี่ตัวได้ตันแปด
โอ้ เออเออเออขายโลแปดสิบสาม
แปดสิบสามบาท
อืมมันก็เหลือเด้เนาะ
มีมีกำไรอยู่
โอ
ตัว้ละหมื่นกว่าบาทอยู่
บ่โอ้สี่สี่เดือนพี่น้อง
แมนสี่เดือน สี่เดือนในกำไรตัวละหมื่น
ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นสอง
เอ้ามันก็เป็นแต่เฮ็ดตัวเนาะ
แต่พ่อเฮ็ดมันนั่นละมาก
เนาะอืมเฮ็ดมาโดนแล้ว
อาศัยกินน้ำมันเฮ็ดมันหลายหลายๆปีแล้ว
อืมมันไล่ฟาร์มมาที่ซื้อซื้อฟาร์มเฮา
ฟาร์มตอนนี้กันแก้วฟาร์ม
โอ้กันแก้วฟาร์ม
บันไลฟาร์มซื้อซื้อเจ้าของฟาร์มซื้อว่าบัน
โอ้
เมียซื้อไล่เลยเลยตั้งเลยตั้งซื้อ
โอ้เลยเอาล้ำกัน
เมื่อก่อนไปเปิดอ่าร้านขายของในตลาดเมืองท่องอุดร
เออ
ร้านบันไลฟาร์มมันเลยบันไลเลยไปกลับมาอยู่บ้านมากรีดยาง
โอ้ โอ้เนาะ
แต่ว่ากัน
บัล เนาะ
เล่นซื่อๆนี่ละ
เนาะ
บันไลฟาร์มนี่
มันมันซื้อทั้งผัวทั้งเมียเนาะซื้อออก
คือผัวซื้อว่าบัน
บันเมียมันซื้อว่าไร
แมน
ก็ใส่บันไลฟาร์มเลยเนาะ
เรียกว่าบันไลฟาร์มเขาควบกันกิจชุมชนเฝ้าไร่
โอ
คือ้ว่าวิสาหกิจ
เออวิสาหกิจชุมชน
แมนกลุ่มว่าขุนกลุ่มวัวขุน
ขุนเนื้อ ว่าขุน
แล้วก็มันมีสองอันอันอย่างอันเกษตรอินทรีย์เฝ้าไร่
อืม โอ้
คนผู้เดียวกัน
อืมอืมอืม
เป็นสองอย่าง
เฮ็ดเป็นสองแบบสองอย่างเนาะ
แมน
เฮ็ดอินทรีย์พร้อม
เกษตรพวกผักพวกงานนี่ก็ปลูกอินทรีย์
อืม
บ่ได้ใส่สารเคมี
บ่ต้องใส่เคมี
แมน
อืม เป็นสายอินทรีย์
ตอนนี้กลุ่มงัวขุนนี่ก็เขาก็กินแบบบ่บ่ใส่แป้งบ่ใส่อันเคมี
โอ้
อินทรีย์เนาะ
เป็นอินทรีย์คือกันเนาะ
งัวขุนอินทรีย์คือกัน
เพราะอินทรีย์คือกันพี่น้อง อืม ต่อรองกันอยู่
อีกแล้ว
เป็นแม่นางเนาะเป็นแม่นางแม่สาว แม่สาว
เหนียวก็ยัง
อืม
หูจักหูจัก
บ่เศร้าสามผู้ซื้อได้บัน
กูเอา ห้าพัน
ผู้ซื้อเด้
กูเอาเอาห้าพันเลยเออ
โอ้ผู้ผู้ซื้อนี่ให้สามผู้ขายจะได้ห้าโอ้มันค่ากันอยู่สองพันพอดีนี่บ่
ไปแล้วตัวขี้ได้เขามาขายเขาก็ได้ตัวสิบแปด
อืม บ่
เพราะว่ามันสิแปดว่าเขาว่าขี้ไล่
นี่ นี่แม่หนึ่งแม่นี่สิบแปดบ่เพิ่นว่า แม่นั่นเศร้าหา มันงามตัวนั้นแม่ง่วงงามพี่น้องอันนี้เศร้าแปดเพิ่นก็ยัง คุยราคากันอยู่ ต่อรองราคากันก่อนพี่น้อง อืมงัวแดงนี่ล่ะไปละลูกมัน นี่เนาะเอาลูกถกตัว อืม ลูกตัวผู้
ลาดนา
นัดไหนแกก็ไม่ให้ปะนะ
เออนั่นนาเพิ่นก็บอกคือเก่า
อืม สี่หมื่นเพิ่นว่าใครละซื้อให้ใครละผู้ซื้อ
จักแล้วบ่มีผู้ซื้อ
อ๋อ
เสียวเมื่อตัว
แต่ว่ามีคนซื้ออยู่โอ้แต่ว่ามีคนซื้อนี่ขายสี่หมื่น
คนซื้อขายสี่หมื่น
โอ้เบอร์ครับเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่
แปดแปดศูนย์ห้า
แปดแปดศูนย์ห้าเนาะห้อยห้อยบันพี่น้องเพิ่นว่าอยากขายสี่หมื่นแต่ว่าก็สิต่อได้อยู่เนาะต่อได้อยู่เพิ่นว่าพี่น้อง
บ้านม่วง
นี่พี่น้องสี่หมื่นมาหันแต่ก่อนยังขายหาเพิ่นเด้อเพิ่นว่าป้าเมื่อมื้ออื่นก็ไปวังไม้อีก ช่องเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นเช้าวันพุธด้วยพี่น้องเด้อพามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันปาดกุเลือกค่ำพี่น้องอำเภอว่านอน จังหวัดสกลนครพี่น้องอ่าพามาเบิ่งบรรยากาศมาเบิ่งบรรยากาศตลาดซื้อขายอันงัวควายพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้งัวหลายอยู่เด้พี่น้องงัวงามงัวแดงหลายอยู่เด้แต่ว่าคนซื้อก็ยังทันได้เข้ามาหลายพี่น้องแต่ว่าก็มีปลาปลายแล้วล่ะเพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้า เกี่ยวเขาอยู่พี่น้องเกี่ยวเขายังบางคนก็แล้วแล้วล่ะยังตากเขาตากน้ำอยู่แต่ว่าก็มาหาลองงัวไปเลี้ยงพี่น้องซื้องัวยามมันราคามันบ่แพงไปเลี้ยงคันเฮาไปซื้อยามมันแพงเลี้ยงอะมันโอกาสได้ ขึ้นได้กำไรยากได้พี่น้องแต่ว่าถ้ามาหาซื้อช่วงนี้โอกาสลบนี่บ่มีพี่น้อง เพราะว่างัวมันบ่แพงคือแตะกี้เด้กลางสองสามปีขึ้นหลังแล้วงัวมันแพงแพงคนยากกันซื้อแล้วบ้านนี้งัวมันลงบ้านมาขายบาดโอ้มีแต่สิขาดอย่างเดียวพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ราคางัวมันบ่แพงนะซื้อไปเลี้ยงอย่างน้อยมันขึ้นก็เป็นกำไรโลดพี่น้องเพราะว่างัวก็งามหลายตัวอยู่
ไม่เราพูดถ้ามันแรงซ้ำเหมือนกับต้องสี่หมื่นกว่าพุ่นแหล้วเนาะ
เนาะ เนาะ แต่ก่อนบ่
แต่ก่อนมั่งปีก่อนปีไก่ปีนี้
ปีมันแรงแห้งเลยช่วงนั้นเนาะ
สี่หมื่นเท่นพุ่นนี้รุ่นนี้
เนาะ ผู้มือนี้
มันบ่ได้ของเขาเด้อเศร้ากลัว
ผู้มือนี้ยังยังบาทซ้ำ
เศร้ากลัวบาทเศร้ากลัว
โอ้ยยังอยู่สองหมื่นกว่า โอ้นี่พี่น้อง
ตัวไหน
สองหมื่นเท่าไหร่เลยพ่อเพี้ยนนี่
ห้องไว้สองหมื่นแปดไหม
โอ้สองหมื่นแปดเนาะซ้ำนี่เนาะอันนี้ก็แม่นราคาเดียวกันบ่นี่
ครับอันนี้ของเพิ่น
บ่แม่นของเฮา
บอกของเขามี
โอ้เฮาเฮามีตัวนี้
มีแม่ลูกกับแม่นี่
ถ้าแม่นี่เนาะนี่พี่น้อง
แม่ลูกน้อยกับแม่นี่
นี่แม่ลูกลูกกำลังซึนตัวเนาะ
เนี่ยลูกขึ้นดีโพด
ลูกได้สองอาทิตย์แล้ว เป็นลูกแรกบ่
ขึ้นดี ลูกแรก
เป็นว่าลูกแรกว่าซั่น
สามสิบหกห้าร้อย
อืมพี่น้องเป็นว่าลูกแรกเท่าไหร่ราคามัน
อยู่ในห้องไว้สามสิบหกห้าร้อย
โอ้สามหมื่นหกห้าร้อยพร้อมส่งเลยเนาะส่งบ่ล่ะ
ส่งอยู่คันใกล้คันไกลบ่ไปบ่ขายให้พ่อ
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ที่เนี่ย
ส่งใกล้ๆนี่ดิ
เออส่งใกล้ๆสิไปอยู่
อันไกลบ่ไปจ้อยบ่
คันคันไปบ่ขาย
บ่ขายเลย
แต่ยังได้เอารถมาใส่เอารถขายอยู่แต่ว่าเอารถมาแก้เอา
โอ้ยมาแกะเอา
เออรถบ่มารถบ่ดีพอสิบ่ไป
ของพอ บ่ รถรถของพอพินเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แล้วก็
แปดสามเจ็ด
โอแปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้าเนาะนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าสามสิบหกห้าร้อยอันแม่
ไก่ว่าส่งบ่ขายให้ความขายอยู่กันไม่รถไม่แก้ว
อัน บ่ อันแม่นั่นสองหมื่นแปดเนาะ
เออสองหมื่นแปด
แต่ว่าให้มาแกะเอาผมสอง
เออไม่แก้เอาเพื่อนนี่ก็พวกแม่มันก็ไปส่งได้อยู่ดอกแม่น
แต่ว่า โอ้
กันซื้อราคาน่ะไปส่งไก่เติบอยู่
คัน บ่ไกลได้ไกลไกลอยู่เนาะ
เออ ไปได้ไก่อยู่ซ้ำเลาะๆใจอุดรขึ้นมานี่แหละ
แต่ แต่ว่าแม่นี่นั่นส่งไกลบ่ได้
บ่แม่นี่บ่ได้ผ่านราคาหลายไหม
โอ้บ่ได้ผ่านหลายเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเถอะสอบถามมึงพี่น้อง
เออ เลาะใกล้ๆนี่ส่งอยู่
ทั้งนี้แม่ลูกทั้งไผละหัวหน้านี่โอ้ห้องให้ดาวเพิ่นเนาะห้องห้องดาวเพิ่นพี่น้องโอ้อันนี้งัวหางด้วนหางด้วนก็มี
โอ
อืม้
ย มามีแต่ตัวจอยน้อยๆเลย
ห้องไผแล้วนี่
นึกว่า
เจ้าของบ่อยู่ โอ้เป็นตะเลี้ยงเนี่ยเนาะ
อ่า เฮ็ดเถียงเนี่ยแหละ
เฮ็ดเนี่ยบ่เนี่ยนี่
มันจะเนี่ยหรือแบบนี้
โอ้
กูข่อยน้ำงามเขาก็เฮ็ดเนี่ยได้น่ะ
เอาคนเลี้ยงบ่ค่อยมีบ่
เออ
ส่วนมากก็ซื้อไปลงเขียงเบิด
เฮ็ดเถียงกันน่ะน่ะน่ะแม่น
โอ้แต่เสียดายเนาะง่วงงามแม่ไปเฮ็ดเนี่ย
หัวกูน่ะ
ตัวโตขาย37อ่ะ
การเจ็ดเจ็ดร้อย
บ่โอ้
เขาไปต่อกันอีกห้าร้อย
อืม
ร่วมหมดทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้พี่น้องเพิ่นว่างัว
ที่ไหน
มีแต่ตัวงามมันไปขายอันขายเนี่ยเบิดอันนี้งัวเล่เล่ไผล่ะนี่ฮะงัวเล่เพื่ออะไรนี่ฮะจักบาทละราคาเพิ่นฮะโอ้หมื่นแปดเนาะซ้ำนี่เนาะนี่พี่น้อง เป็นงัวเล่สายขนพี่น้องสิบแปดห้าร้อยทำไหนละอีกมีอีกไหนล่ะ